ภาพมาก็พาชมหินร่องน้ำ หินสวยร่องน้ำนั่นครับ สวยงามพี่น้องสวยงาม พาชมหินร่องน้ำ หินร่องน้ำบนภูเขาธรรมชาติ บ้านเฮา สวยงามพี่น้อง น้ำบ้านบก พาชมหินร่องน้ำบนภูเขาธรรมชาติ บ้านเรา พาเบิ่งหินร่องน้ำบนภูเขาธรรมชาติ พี่น้องเอ้ยงามบ่พุ่นโอ้ปลาใบไม้ร่วงสิเบิดละ ใบไม้ร่วงจะหมดแล้ว ของหินร่องน้ำ หินร่องน้ำบนภูเขาธรรมชาติ บ้านเฮา โอ้งามครับพี่น้อง สวยสวยสวย หินสวย หินสวยร่องน้ำบนภูเขาธรรมชาติ บ้านเรา พาชมหินสวยร่องน้ำ บนเขาธรรมชาติ โอ้ข้ามได้บ่นั่นเอ้า ข้ามมันได้ได้อยู่ หินสวยร่องน้ำ พาชมหินสวยร่องน้ำบนภูเขา ธรรมชาติ บ้านเรา หินสวย ร่องน้ำลำคลอง หาเดินชม โอ้หินเต่าพี่น้องหินเต่า หินสวยร่องน้ำลำคลอง สวยงาม ข้างโคโลอยู่ มีถ้ำด้วย บนภูเขาธรรมชาติ มาชมหินสวย หินสวยร่องน้ำเอาต้นก่อนให้ไง น้ำเป็นน้องน้ำมีคน หินสวยร่องน้ำบนเขา ธรรมชาติ โอ้ใครจะมาเที่ยว ใครจะมาเที่ยวภู เที่ยวภูเขาธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้นเขา พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติ โอ้หินก้อนใหญ่ครับคุณ โอ้โหพี่น้อง เขาธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวเขาพี่น้องพาเที่ยวเขา พาชมหินสวย หินงาม โอ้ไก่ป่าไก่ป่า ไก่ป่าไก่ป่า ไก่ป่าพี่น้องไก่ป่า โอ้ไม่ทำพร้อม มีทำสวยด้วย สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา โอ้มีหักไฟของ หักใส่สวย โอ้พี่น้องธรรมชาติ บ้านเรา มีทำ ทำสวยทำงาม มีถ้ำด้วย ความสวยงาม บ้านเรา อ่า งามงามงาม ทำสวยทำงามพี่น้อง ทำสวยงามธรรมชาติ เรา สวยงาม ธรรมชาติมาเอา เอามาพี่น้องเอามาถึงนี้ก็ ขอจบคลิปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนสาธุสาธุสาธุ